สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนน หมายเลขนะครับศก.4003 นะครับ จากหนองแคนใหญ่ ถึงห้วยทับทันนะครับเส้นนี้นะครับ กับบรรยากาศการเดินทาง ที่ ตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราข้างหลังเราคือบ้านหนองแคนใหญ่นะครับเราผ่านมา ในถนนเส้นนี้นะครับดูบรรยากาศข้าวเขียวๆแล้วก็ การสร้างถนนนะครับเราเห็นป้ายสร้างถนนใหม่นะครับเรียกว่าปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวจะ สร้างถึงไหนเราไปเดินทางไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ที่ อำเภอเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์ก็มีวัฒนธรรมมากมายแล้วก็หลายภาษานะครับส่วนมากก็จะเป็น ภาษากุยนะครับ จุดพื้นเมืองสวยมากนะครับที่อำเภอเมืองจันทร์นะครับผมเคยไปเที่ยวบุญบั้งไฟนะครับ เคยเห็นบรรยากาศที่บ้านตะโกนนะครับ ใส่ชุดพื้นเมือง เสื้อแสวแล้วก็ผ้าไหมผ้าสิ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสิ้นเขินหรือเปล่านะครับ เป็นถนนช่วงก่อสร้างนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปน่าจะเป็น ข้ามลำห้วยทับทันนะครับเป็นฝาย นะครับ เห็นป้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับ นี่คือเส้นทางกำลังซ่อมแซมนะครับหากใครเดินทางมาในช่วงนี้ก็ จะเจอแบบนี้หน่อยนะครับถ้าฝนตกนะครับถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไรนะครับกลัวรถเลอะนะครับ บรรยากาศหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์นะครับ ศก.4003 นะครับถนนเส้นนี้ถึงห้วยทับทันก็ประมาณ10กว่ากิโลนะครับไม่แน่ใจว่า14หรือ16กิโลนะครับประมาณนี้แหละครับ ไม่ไกลมากนะครับ นี่ครับทางกำลังทำใหม่นะครับ อัปเดตเมื่อช่วงสิงหานะครับตอนนี้เดือนสิงหาคมช่วงปลายเดือนนะครับ2567นะครับที่เราเดินทางผ่านมาเส้นนี้นะครับ กับบรรยากาศ หมู่บ้านในเมืองจันทร์นะครับจากหนองแคนใหญ่นะครับ เรามุ่งหน้าไปทางห้วยทับทันนะครับ เส้นนี้ก็ข้างหลังเรานู่นแล้วครับบ้านอีเซนะครับสี่แยกอีเซจาก2076มานะครับถ้ามาจากสี่แยกส้มปล่อยก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็ทุ่งข้าวเขียวๆ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โอ้ก็ทำยาวอยู่นะครับนี่หลายกิโลอยู่นะครับที่เราวิ่งมานะครับ แถวนี้มี FC นิคมออนทัวร์หรือเปล่านะครับวิ่งผ่านบ้านใครก็ คอมเมนต์ทักทายหน่อยนะครับ ใครที่อยู่หมู่บ้านโซนนี้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> พูดแล้วก็เขินตัวเองนะครับ ถือว่าเป็นการทักทายนะครับได้มาโซนนี้ก็อยาก บันทึกบรรยากาศนะครับไปฝากผู้ที่อยู่ทางไกลหรืออยู่ใกล้ๆนะครับไม่ค่อยได้เห็นเส้นทางไม่ค่อยได้ผ่านไปผ่านมาก็ ชมคลิปนี้ก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ นี่ครับเราติดรถ ทำถนนอยู่นะครับนี่ค่อยๆไปนะครับช่วงนี้ เพราะว่าแต่รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเส้นนี้ก็ค่อยๆไปนะครับ ติดก็ติดแค่ช่วงเวลาที่ เครื่องจักรกำลังทำงานแค่นั้นเองนอกนั้นก็โฟลว์ดีนะครับวิ่งได้สะดวกสบายนะครับ บรรยากาศ การเดินทาง บนถนน ศก.4003 นะครับ หนองแคนใหญ่มุ่งหน้าห้วยทับทันนะครับ เราก็ค่อยไหลไปนะครับ อาศัยสัญชาตญาณนะเพราะว่าไม่มีใครโบกธง <laughs> นะครับพา พี่น้องที่อยู่เมืองจันทร์หรือว่าพี่น้องศรีสะเกษหรือว่า ภาคอื่นนะครับได้มาเห็นบรรยากาศของ บรรยากาศที่ศรีสะเกษนะครับถนน อีกโซนหนึ่งของ อำเภอที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้ามห้วยทับทันไปก็เป็นสุรินทร์นะครับ เขต ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นสำโรงทาบนะครับโซนนี้ ติดกับต่อเขตสำโรงทาบนะครับ เราวิ่งเลาะ มา บนถนน 4003 นะครับนี่คือบ้านหองคำนะครับที่ผ่านมานะครับ ทำถึงน่าจะถึงช่วงนี้นะครับนี่ เริ่ม หมดนะครับระยะการก่อสร้างนะครับ จากหนองแคนใหญ่ถึงบ้านหองคำนะครับการ ปรับปรุงถนนนะครับ ปกติก็ ถนนลาดยางอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือน่าจะปรับปรุงนะครับผิวทางอาจจะชำรุดฤดูฝนนะครับ นี่นะครับพอถนน งามๆแล้วก็จะเห็นสองข้างทางนะครับ ผมจะชอบถ่ายช่วงฤดูฝนช่วงนี้แหละครับที่ มีความงดงามของต้นข้าว ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านบ้านอะไรต่อนะครับชมไปด้วยกันนะครับ รถไม่เยอะรถไม่เยอะนะครับค่อยๆวิ่งไปนะครับ เรียกว่าเส้น ระหว่างอำเภอนะครับ โพธิ์ศรีสุวรรณต่อเขตเมืองจันทร์แล้วก็ห้วยทับทันนะครับ วิ่ง3อำเภอเลยนะครับเขตนี้นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเรียกว่าถนน3อำเภอผ่าน3อำเภอนะครับ เมืองจันทร์ก็จะมีงานไหว้พระธาตุนะครับ ที่วัดเมืองจันทร์นะครับ แล้วก็ วัดปราสาทนะครับก็จะมีงานประจำปีนะครับ อำเภอห้วยทับทันนะครับวัดปราสาทนะครับถ้าผ่านเส้นนี้ก็จะ นึกถึงงานใหญ่ ที่จัดกันแต่ละอำเภอนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบ้านประโดนะครับ พวโดน่าจะเป็นภาษากุยนะครับเราจะผ่านหมู่บ้านนี้นะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ หากบรรยายไม่หมดที่ผ่านมาในหมู่บ้านก็ บอกกันได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยนะครับ เราก็ไม่ค่อยชำนาญเส้นทางนะครับนานๆมาทีก็จะอาจจะไม่แม่นเรื่อง ชื่อหมู่บ้านนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปทางห้วยทับทันนะครับ เป็นเส้นทางการเดินทางสำหรับวันนี้นะครับจากหนองแคนใหญ่นะครับ ถึงบ้านประโดะนี่ครับ ถนนเมืองวัฒนธรรมแห่งหนึ่ง ของเมืองจันทร์นะครับ จากตาโกน อีเซนะครับอีเซ มาถึงตาโกนนะครับ อีเซนี่อยู่โพธิ์ศรีสุวรรณตาโกนนี่อยู่เมืองจันทร์นะครับ แล้วก็จะเข้ามุ่งหน้าไปห้วยทับทันนะครับ เส้นนี้ เรียกว่าถนน3อำเภอนะครับ ระยะไม่ไกลแต่ผ่านได้3อำเภอนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศของการเดินทางที่ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับศก.4003นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ไปสถานีรถไฟห้วยทับทันได้นะครับ ไปสำโรงทาบไปสุรินทร์นะครับ สีขอนะครับตัดเข้า226นี่แหละครับ เส้นทาง ศก.4003นะครับ วันนี้เราวิ่งมา ช่วงบ้านน้องแคนใหญ่ ถึงบ้าน ประโดะนะครับ ผ่านมาเส้นนี้นะครับ แล้วก็ได้เห็นถนนที่กำลังก่อสร้างด้วยนะครับ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเส้นทางเส้นนี้ก็จะได้ระมัดระวังในการ ใช้รถใช้ถนน ต่อไปนะครับ นี่คือบรรยากาศ ถนนอำเภอเมืองจันทร์
เมืองจันทร์บ้านเฮา
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ
ภาษาถิ่น
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
วิถีคนเมืองจันทร์บ้านเฮา
สวัสดีครับ
ฤดูต้นข้าวเขียวอย่าลืมมาผ่านมาอย่าลืมไหว้พระธาตุ
ตลาดเช้า ของกินพื้นเมือง เต็มไปด้วยรสชาติแสนอร่อย บ้านเฮาต้อนรับคนดีมีใจ มาร่วมสุขสมานสามัคคี
เมืองจันทร์ บ้านเฮา ภาษาถิ่นมิตรภาพ เมืองจันทร์ บ้านเฮา รักและผูกพัน
เทศกาล ดอกไม้บานสวย งามตาทั้งเมือง กระทั่งดวงใจ
สืบสานประเพณีไม่เคยลืมอยู่ที่นี้ ทุกคนซาบซึ้ง
เสียงร้องเพลงลั่นก้องเต็ม หนึ่งเดียวอบอุ่นใจได้เสมอ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ให้เราจับมือก้าวไป เมืองจันทร์ บ้านเฮา ภาษาถิ่นมิตรภาพ เมืองจันทร์ บ้านเฮา รักและผูกพัน